ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็
วิทำไมบ้านสวยขนาดนี้ครับอาจารย์
อ่าสารคามดีไซน์ผ้าม่านค่ะ
สวยมากครับ
ของอาจารย์มะปรางค่ะ
โอเคครับ อยู่ที่หมู่บ้าน
อ่าสีวลีค่ะ
อยู่ในมหาสารคามนี่แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูตัวบ้านกันนะครับว่า
ใช่ค่ะ
อ่า ที่ร้านผ้าม่านทำอะไรกับบ้านบ้าง แล้วก็มีม่านตัวไหนบ้าง เผื่อจะมีคนชอบแล้วก็อาจจะมีจุดไอเดียสำหรับคนที่อยากมีผ้าม่านสวยๆนะครับผม
แม่ปัด
เอามีตัวไหนบ้าง อ่ะที่ที่ร้านจะแนะนำครับผมเผื่อลูกค้ามีบ้านหลังหนึ่งอยากสวยแบบนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นม่านจีบ อ่า ซึ่งอาจารย์มะปรางแกเลือกใช้ผ้า
ครับผม
ยู วี สีเทาเข้มเนื้อด้านค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ เป็นเทาเข้มเหนือด้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวตัวผ้าทึบหรือ ยู วี ตัวนี้จะไม่อัดจีบนะคะ
ไม่อัดจีบ
ใช่ค่ะส่วน
แต่ว่าตัว
ผ้าโปร่งสีขาวนี้จะอัดจีบ
ตัวนี้อัดจีบนะครับ
เพื่อความคลาสสิกค่ะ และลงตัว
เหตุผลทำไมไม่อัดจีบ
อ่า ไม่อัดจีบก็คือต้องการสองมุมมอง จะดูได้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 สองความแตกต่างค่ะ
ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะ สวยและเป็นลอนค่ะ แบบไม่อัดจีบ ส่วนอัดจีบก็จะดูคลาสสิกแล้วเรียบร้อย
อืม
เพิ่มความเรียบหรูให้กับผ้าม่าน
แต่มันเป็นความแปลกใหม่นะ ปกติแล้วผมจะเห็นผ้าม่านที่มันอัดกลีบลักษณะแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ
แต่แต่ในทางในทางอีกหนึ่งคือมันดูคมแล้วก็ดูแบบแข็ง
ค่ะ
แต่เมื่อเราไม่อัดกลีบใช่ไหมครับ
ค่ะ มันก็จะไปตีเป็นลอนอย่างเงี้ยค่ะสวย
มัน มันจะดูเป็นรอนเป็นรอนแล้วก็จะสวยเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าผมผมขอดูตรงตรงเนี้ยครับ
สวยตามรูป
มันมีกี่แบบ อันนี้คือแบบไหนครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นรางค่ะ
ที่เป็นโครง รางรางรางตัวนี้คือราง
เป็นรางไทเทเนียมค่ะ สิบเก้ามิลค่ะ สีดำเข้มค่ะ แล้วก็จะมีห่วงค่ะ
อ๋อ
เป็นราง เป็นรางสองชั้นค่ะ หัวกลมมน
สามารถเปิดได้ทั้งตัวตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตัวนี้ผืนนี้
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ เปิดปิดได้ทั้งผ้าโปร่งและผ้าทึบค่ะ
อ๋อผ้าโปร่งและผ้าทึบนะครับ
การใช้งานค่อนข้างคล่องมากค่ะ
เอาลองลองเปิดปิดดูสิครับโอเค
ค่ะคล่องมากค่ะ
สวยมากครับ
อุปกรณ์ก็จะครบชุดค่ะ
ชุดนี้บอกราคาได้ไหมครับ สูงต่ำเท่าไหร่ประมาณว่า
เอ่อชุดนี้ก็แล้วแต่บ้านค่ะ เพราะว่าแต่ละหลังความ
แต่ละมันมันต้องขึ้นอยู่กับความสูง
ใช่กว้างสูงของของแต่ละหลัง
ขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นอยู่กับความสูง
จะ
ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเลือกเนื้อผ้าแบบไหนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งราคาก็จะมีแตกต่างกัน ไป
ฝั่งฝั่งนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ขึ้นได้
สวยมากเลยครับ ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกนะครับผมอยู่
ค่ะ
ข้างหน้าก็จะเป็นทีวีครับผม
ใช่ซึ่งทางร้านเราก็จะมีทั้งอ่าสายข้องหลุยด้วยนะคะ
สวยมากครับผม อืมมีสายคล้องหลุยด้วยครับ
ใช่ค่ะสายข้องหลุย
อ่าถ่ายใกล้ๆครับผมสวยมากครับดูดูเนื้องานนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นอ่าเนื้อเนื้องานของอ่าสายรัด
ครับผม
อ่าซึ่งเป็นสายรัดแบบ two-tone ค่ะเพิ่มความสวยงาม และมีมิติให้กับ บ้านเวลาเราคล้องค่ะก็จะเห็นเป็นสอง สองสีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ตัวนี้ตัวสายคล้องเนี่ยก็คือ มีสองสีนะครับผม แต่ว่าสีขาวตัวนี้ก็สามารถเข้ากับผ้าโปร่งตัวนี้ได้ก็อยู่ในเซตเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะเพิ่มไฮไลท์เพิ่มไฮไลท์ค่ะสวยมากค่ะอย่างเช่นชุดนี้ก็สวยค่ะ
โอเคครับ อ่าเดินไปเลยครับผม ตัวนี้จะเป็นห้องรับแขกกึ่งแบบทานข้าวได้ด้วยเนาะ
ค่ะนั่งเล่นค่ะ
อืมสวยมากเลยครับข้างบน
อันนี้ก็จะเป็นมูลี่ไม้นะคะมูลี่ไม้สีขาวค่ะ
ตัวนี้ทางร้านของเราทำเหรอครับ
ตัวนี้ทางร้านของเราออกแบบช่วยค่ะว่าแต่ละมุมแต่ละ ห้องควรจะใช้เกี่ยวกับผ้าม่านหรือมูลี่ค่ะ ซึ่งก็จะลงตัวและรับ
ฝั่งนี้ก็คือผ้าม่านชุดเดียวกัน
ใช่
สวยมากครับ เห็นไหมครับผมสร้างบรรยากาศของบ้านนะครับ มันมันไม่ได้ดำเสียทีเดียวนะครับ มันจะเป็นออกออกเทาๆใช่ไหมครับ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ
ห้องก็
ครัวซึ่งก็ทางขึ้นบันไดนี้ก็จะเป็นอ่ามูลี่ไม้เหมือนกันนะคะ
ครับผม
สีขาวค่ะ
สวยมากครับเอาไว้ปรับได้มองเห็นทั้งนอกข้างในได้ครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะสวยมากค่ะใช้งานคล่องนะคะมูลี่ไม้ ติดบ้านไหนสวยทุกหลังค่ะ ไปชั้นสองกันค่ะทีนี้ ค่ะ
โอ้บันไดสวยมากเลยครับ เป็นไม้ครับ
ก่อนจะขึ้นชั้นสองเราก็จะผ่านช่องแสงบันไดนะคะทีนี้
อ๋อ ตรงนี้ก็ใช่อันเดียวกันงานเดียวกันใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะ
ข้างนอกก็จะอ่าตัวในตรงผ้าโปร่งก็จะเป็นอัดกลีบนะครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งจะเป็นผ้าเนื้อเนื้อด้านนะแบบสีเทาตัวเนี้ย
ใช่ค่ะเป็นเป็นยูวี
เซตเซตเดียวกันกับด้านด้านล่างครับเซตเดียวกันนะ
ค่ะเป็น ยู วี หรือ Blackout ซึ่งอาจารย์เลือกใช้ผ้า ยู วี Blackout กันแสงประมาณ
ครับผม
เก้าสิบห้า ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โอเคค่ะตอนนี้เราอยู่ชั้นสองกันนะคะตอนนี้จะพาเข้าไปดูห้องนอนห้องนอนใหญ่ซึ่งชั้นสองมีอยู่สามห้องนอนนะคะ ค่ะตามมาเลยค่ะ
โอเค ว้าวสวยมากเลยครับ
ค่ะนี่เป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งก็ใช้ผ้าตัวเดียวกันค่ะกับชั้นล่างเป็น ยู วี เนื้อด้านค่ะป้องกันแสงแดดได้ สามสิบห้า ไอ้ เก้าสิบห้าถึงสามสิบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมด้วยชุดงานของผ้าโปร่ง
แสดงว่าเป็นผืนเดียวกันหมดทั้งหลังใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาย สายร่วมม่านทูโทนพร้อมสายหลุย
อือฮึ
ค่ะ
งานแบบพรีเมียมนะครับ
ค่ะดูได้ค่ะจากการเย็บ ค่ะ
ตะเข็บนี่แบบว่าเล็กมากแล้วรู้สึกว่าทนมากเลยนะครับแบบ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับรอยตะเข็บแบบเนียบมากเลยนะครับ
ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นรางโค้งนะคะ เป็นรางโค้งเข้ามุม เป็นสีเดียวกันกับชั้นล่าง
โค้งเข้ามุมคือ
ค่ะ ก็ประจุเข้ากับมุมให้ได้มุมสวยงามค่ะ
อ๋อข้างบนนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเขาเรียกว่าโค้งเข้ามุมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นรางไทเทเนียม
แต่แต่ปกติแล้วผมไม่เคยเห็นลักษณะที่มันเป็นราวเป็นสีดำแบบเนี้ยปกติจะเห็นเป็นสีน้ำตาลแล้วก็หัวเขาจะเป็นเป็นคล้ายๆเป็นไม้ประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็
แต่แต่ตัวนั้นสีมันจะเข้มมันจะโดดไปแต่ว่า
ตัวนี้ก็จะมีรางความต่างความต่างตรงที่ว่าเขาใช้ราง
นับว่านับว่าโอเคครับ
สิบเก้า มิลเป็นรุ่นไทเทเนียม
ครับ
ซึ่งอ่า ลูกค้าแต่ละหลังหรือแต่ละบ้านก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องการ รางแบบไหน ซึ่งทางร้านเรามีให้เลือกแบบมากมายค่ะ มีตั้งแต่ ยี่สิบหก มิล ค่ะ จนถึง สามสิบห้า มิลค่ะ ค่ะ แต่บ้านอาจารย์เลือกใช้ สิบเก้า มิล สวยคลาสสิกลงตัวค่ะ
มิลนี่ผมคิดว่าไม่เท่าไหร่หรอกแต่คิดว่าสีมันคุมโทนได้นะครับ
ใช่ค่ะสวย
เพราะว่าสีดำสีขาวสีเทาก็คือ ทำให้ห้องดูไม่อึดอัดนะครับผม ฝั่งนู้นก็เป็นหัวเตียงฝั่งนู้นก็อันเดียวกันงานเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือเตียงนอนครับข้างบนก็มีทีวีเหมือนกันนะครับงานเดียวกันแต่ฝั่งนี้ทำไมเลือกที่จะเป็นมูลี่ครับ
ก็อาจจะเพิ่มความ หลากหลายให้กับห้องนอนนะคะ
แต่ถ้ามันเป็นม่านหมดทุกฝั่งมันก็คงจะดูเหมือนกันจนเกินไปนะครับ
ค่ะ
ก็แต่ตัวตัวมูลี่ตัวนี้เขาปรับแสงได้เอาเอาแสงเข้าได้นะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะทุกองศาค่ะ หมุนได้ทุกองศาค่ะ
อ๋อบนล่างได้หมดเลย
ใช่ค่ะ สวยงาม
สวยงามมากนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับนี่คือเตียงนอนแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับผมก็คือมีมีหน้าต่างหนึ่งบานและหน้าต่างบานใหญ่อีกบานหนึ่งแล้วก็หน้าต่างบานเล็กอีกบานหนึ่งแล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะมีหน้าต่างก็คือ
ใช่ค่ะ ชุดมูลี่
อ่าผ้าโปร่งก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดผ้าทึบนะครับผมก็คือห้องสว่างแน่ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันแบบเหมือนว่าไม่อยากตื่นเช้าเราก็อยากให้
ค่ะ ให้
สีสีของบ้านมันยังแบบ ทึมๆยังไม่อยากสว่างแล้วก็ปิดผ้าม่านตัวนี้ทึบนะครับผม
ก็ ใช่
ถือว่าตอบโจทย์นะครับผม
ทางนี้ก็เป็นมูลี่ค่ะ เป็นมูลี่ไม้ ชุดอ่ามุมมุมแต่งตัวค่ะ
ครับไหนนะครับผมมูลี่ไม้
นี่ค่ะ
มีมูลี่อยู่สองอันนะครับ
ซึ่งก็ตอบโจทย์ได้สวยนะคะ ลงตัวกับห้องนอน
โอเค ก็ห้องใหญ่ก็จะเป็นห้องนี้ห้องเดียวที่เป็นห้องนอนนะครับผมแต่ว่าก็จะมีอีกสองห้องนะครับผมมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางแล้วก็มีห้องเล็กอีกสองห้องนะครับผม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปดูห้องสุดท้ายนะครับผมอีกห้องหนึ่ง
ค่ะตามมาเลยค่ะ
เนี่ยครับ
แน่แน่แน่
ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเล็กกว่ากันนิดหน่อยมีมีหน้าต่างอยู่สองบานนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือลักษณะเหมือนกันกับข้างล่างแล้วก็ห้องนอนห้องใหญ่นะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็คือมีผ้าม่านตัวสีเทาทึบนะครับ แล้วก็มีผ้าโปร่ง
ค่ะ
อัดกลีบนะครับ
ลงด้วยสายของหลุยสายรวบม่านค่ะ ทุกชุดค่ะ
สวยแบบพรีเมียมนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านสีวลีกันนะคะ ทางร้านสารคามดีไซน์ผ้าม่านก็ขอขอบคุณอาจารย์ ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะที่ใช้บริการติดตั้งผ้าม่านกับทีมงานครบเครื่องเรื่องดีไซน์ของทางร้านเราค่ะ ตอนนี้อยากจะถามความรู้สึกอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ว่าอ่าใช้บริการกับทางร้านแล้วติดตั้งเรียบร้อยแล้วอาจารย์มีความรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกชอบมากนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ผลงานออกมาตามที่ ที่อ่าคาดหวังไว้อะค่ะ แล้วก็พี่เจ้าของร้านก็แนะนำอ่าอย่างดีนะคะว่าควรเลือกสีเลือกอะไรยังไงนะคะ ก็ออกมาลงตัวกับบ้านมากค่ะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะ
ค่ะแล้วอีกอย่างค่ะทางร้านก็อยากทราบว่าเอ๊ะอาจารย์อ่ารู้จักร้านเราจากทางไหนบ้างคะ
อ่ารู้จักทางเพจเฟซบุ๊กนะคะ
ค่ะ
ก็ตัดสินใจเลือก อ่าที่จะทำกับร้านนี้ก็เพราะว่าเราอ่านรีวิวค่ะ เห็นรีวิวว่า
ค่ะ
อ่าประทับใจนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าแล้วเราก็เห็นผลงานด้วยนะคะ
ค่ะ
จากที่ผ่านมาเราก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะยังไงวันนี้เราก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะที่
ยินดีมากค่ะ
โอเคค่ะ